กินนะ
ศาสตร์จีนศาสตร์ใจ
นี่ฮาวนะ
ขนมเทียนจะแม่สะใภ้จีนนะมันต้องมีศักดิ์ศรีไปซื้อตามกาดนัดได้ยังไงงงหอมแดง1โซะเอาไปปั่นสับแล้วแต่ศรัทธาตั้งน้ำมันบนกระเทียมใส่เตาแล้วก็กระทะลงไปให้ร้อนวัดสติปัญญาผู้ชมทางบ้านแบบสุดสับสนแค่ไหนก็ต้องเอาหอมแดงลงไปสู้ๆซ่าๆปะทังกาพลังกี้จากนั้นก็เอาถั่วทองที่นึ่งแล้วอ่ะ
เป็น จะ
2-3 ชั่วโมงอ่ะโอ้กว่าจะสุกอ่ะเอาลงสำหรับอัตราส่วนแนะนำให้ผู้ชมทางบ้านไปหาตามเชฟต๊อกเชฟกูเชฟยูทำไมหรอก็ต้องดูให้จบแล้วไปพิจารณาว่าควรทำตามไหมโปรดใช้จักรยานในการรับชมอีกแล้วเอาถั่วไปสู้ๆซ่าๆกับหอมแดงเสร็จแล้วก็เติมน้ำตาลลงไปผัดให้เริ่มแห้งน้ำตาลนะก็ใส่ดีๆนะคะอย่าหวานเหมือนเราเป็นการทำขนมเทียนครั้งแรกในชีวิตเพราะเขาบอกว่าสารทจีนเนี่ยของไหว้ถ้าเราไหว้ขนมเทียนเนี่ยชีวิตจะมีความหวานรื่นชื่นชมชีวิตราบรื่นเกลือพริกไทยสาดลงไป1โซะด้วยรูปร่างที่เป็นขนมทรงกรวยแหละเหมือนเจดีย์ในวัดเนี่ยก็คือเป็นขนมมงคลแบบว่าไอโทเทพเจ้าเนี่ยศาสตร์จีนรอบนี้เทพเจ้าจะต้องโปรดเราแน่นอนเพราะเราลงมือทำขนมเทียนเองเลยใน
แปลกๆยังไงเอ่ย เป็นรัก
reference ไส้เขาค่อนข้างแห้ง
ไม่
กลิ่นกระทะแบบเมื่อก่อนปะกระทะแบบไม่ไหม้กลิ่นกระทะนิดนึงอ่ะ
เออใช่มันก็เป็นเกรียมๆอย่างนี้ปะ
พอไส้มันไม่แห้งสักทีเราก็เร่งไฟสักพักไส้ไหม้ค่ะแต่มันก็ได้อยู่ป้า feel ข้าวก้นหม้อมันก็จะอร่อยไงไส้เหมือนจะแห้งได้ที่แล้วก็เอาพักไว้ค่ะจากนั้นมาเตรียมแป้งประกอบไปด้วยแป้งข้าวเหนียวแป้งมันและแป้งเท้าส่วนคือ3
เป็น พอ สัด
4 25 3 6อันนี้แม่ครัวบอกเฉยๆเผื่อได้ผัวใหม่น้ำตาลปี๊บ1โซะเกลือนิดนึงนิดนึงจริงๆแล้วก็เอาลงไปผสมกับแป้งเลยเอางี้นะเปิดดูสูตรไปทำไปใช้เวลาประมาณเกือบ4ชั่วโมงจากนั้นก็เติมกะทิแล้วงัดโดนจมูกโอ้โหจะได้ทำจมูกใหม่พร้อมกับซื้อกางเกงใหม่ไปเลยขนมเทียนเดี๋ยวนี้เขาขายกันอยู่ที่เท่าไหร่วะทำไมกูต้องมาลำบากลำบนขนาดนี้เฮ้ยแต่ไม่ได้B1เทพเจ้าจะต้องเห็นในความพยายามของเราและประทานพรให้ชีวิตของเราได้ราบรื่นลื่นเหมือนแป้งขนมเทียนเลยที่เยอะเติมแป้งแป้งเยอะเติมทีใช้มือหยุมจนกว่าแป้งเนี่ยมันจะดูแบบว่าเป็นทรงอะรสชาติไม่เน้นเน้นภาพรวมแบ่งเป็นก้อนก้อนละประมาณ20กรัมส่วนไส้ที่เรากวนไว้เมื่อกี้นะก้อนละประมาณ10กรัมครัวคุณหลีดก็ครัวคุณหลีดเถอะนี่ครัวคุณแรดระหว่างทำไปอะก็เกิดความสงสัยว่าทำไมไส้ขนมเทียนของเรามันสีแปลกๆวะทำไมขนมเทียนเรามันไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวช่องแล้วก็ไปเปิดดูสูตรใหม่ว่าเขาใช้พริกไทยขาวแล้วล่าสุดเพื่อนสาวใช้พริกไทยดำป่นเลยมันจะแปลกไหมหรือว่ามันจะแปลกแค่หน้าตาแต่ว่ารสชาติมันโอเคเหมือนกันนะโอ้ยลุ้นอีกแล้วจุดๆนี้เอาแป้งเนี่ยไปห่อไส้ให้มิดแล้วก็มากลิ้งกับน้ำมันนิดๆหน่อยๆ
หก น้ำ โดนจมูก ใหม่ เฮ้ย จูบปากนะชานะคะ
เอาไส้เนี่ยไปห่อแป้งเอาแป้งมาห่อไส้แล้วแต่จะทำเป็นลูกกลมๆแล้วก็โยนลงในน้ำมันใบตองมาแล้วอย่าเพิ่งเห่านะคะเอามาฉีกค่ะเป็นแผ่นใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งจะล้างหรือว่าจะเช็ดก็แล้วแต่แต่ต้องถ่ายค่ะขั้นตอนนี้นะคะเพื่อกรมอนามัยเขาจะได้เข้าใจตรงกันว่าอาหารที่เราทำออกมานั้นจะต้องสะอาดทุกขั้นตอนแม้ว่ากูไม่ได้ทำให้มึงแดกเลยกูทำแดกเองนะทำครั้งแรกด้วยไปกันต่อค่ะก็ห่อน้องตามภาพนะคะห่อครั้งแรกเหมือนกันจากใบตองเป็นกรวยพับซ้ายพับขวาหั่นแล้วก็ยัดลงไปเป็นแบบนี้ว้าวค่อนข้างจะมีพรสวรรค์วันนี้ทำให้เทพเจ้าประมาณ20กว่าลูกกูใช้เวลาไป4ชั่วโมงเทพเจ้าต้องรักอะบอกเลยเอาลงไปนึ่งตามเวรตามกรรมค่ะหม้อมีแค่ไหนก็อัดลงไปแค่นั้นและอันสุดท้ายแฟนหล่อนี้พอดีหม้อเป๊ะปิดหม้อนึ่งประมาณ30นาทีด้วยความหวัง
ทำ ค่ะ ถึง ว้าว เลย
เฮ้ยไม่ใช่โบโบเบเบ้ใบตองสุกอยู่นะเว้ยแต่ขนมข้างในสุกไหมไม่รู้ชิมก่อนเทพเจ้าก่อนค่ะ
แกะ
อันนี้คือออกมาร้อนๆเลยน้องเป็นทรงขนมเทียนเวอร์กลิ่นคือถูกต้องรสชาติมันออกเค็มนิดนึง
เป๊ะ
ก็ลองชิมคำที่สองมันก็ยังเค็มอยู่ ให้ดูหน้าตาของน้องค่ะ
คำที่สองปุ๊บไส้เค็มแบบ
รู้สึกว่ามันอธิบายไม่ถูก
เค็ม เลย
ทีนี้ก็เลยให้คุณกิติมาชิม พอทิ้งไว้ให้น้องเย็นเนี่ยแป้งน้องจะมีความเหนียวขึ้นนิดนึง ทำไมคุณกิติทำหน้างั้นน่ะ พอน้องเย็นตัวลงแล้วว่าไส้ของน้องคือเค็มมากขึ้นกว่าเดิมเค็มมาก
แบบ
มันเค็มเกินกว่าที่จะเป็นขนมอะเอาข้าวมาคลุกแทนน้ำปลาเลยเหอะ ทุกคนคิดว่าเราควรจะเอาขึ้นโต๊ะไหว้เหมือนเดิมไหม
เทพเจ้าเขาจะทนรสชาติของเราได้ไหม
ขนาดนิ้วโป้งคุณกิติยังหมดแรง